ผู้ข้า วิสุกรรมได้ละแม่นถามว่าเรียกร้องแนวใด สาวละพนางเลยไขตอบไปเด็ดขาด วันนั้นแล้วบ่อยากขอประพาสเบิ่งเขตจาตุม บ่อยากขอเบิ่งภูมิบ่ละเมืองแทนเขา ไปตีของ คันกินเหล้าขอฟ้าขอฝนบอกว่าโลกของคนแรงไหลเอานี้ วิสุกรรมไปกระเซินที่กันนังแทนแนวดี เป็นนางสาวัตถีมายกหัวขึ้นฟ้า นั่งทางหน้ากระเทบุตรเทวัง นั่งทางหน้ากระเทบุตรเทวัง นั่งอยู่กลางแม่นฉันหมอลำเป็นช่วง เป็นเด้อพอไปซื้อของหายห่วง หายห่วงคำสั่งอินทรา ติดกันมาหมอลำอยู่ข้าง หมอแคนเอ้ย แคนเอ้ย ให้เจ้าอยู่คนบางกินเที่ยวสวรรค์ไปบ่ได้พอวันเข้าเดี๋ยวถึงโลด เซินปานเขา คันนี้โลดถึงหัวยิ่งย่านแต่บ่ไปนานหลับตาไว้อาย เจ้านางนอน นางนอน นางนอนพาไปเที่ยวกายดงพระญาแทนถึงเด้อ วันเดือนจาตุ่มดังอยู่ คันเพิ่นถามมาจะว่าเป็นหมู่ เป็นหมู่นี่มาลำนำกัน มานั้นแล้วว่าเป็นลูกน้องกัน เป็นคนรับใช้ เป็นคนขับรถถลาเป็นภาคภาษาเป็นอย่างธรรมดา บ่ได้เป็นผัวซ้อน ไปฮอดคนจะอย่าลำอย่าฟ้อน อย่าปอดแต่เรื่องหลักเรื่องหำ ไม่จะเอาแต่คำดีๆ ไปเว้า รถนั้นแหละก็เพราะว่าเพิ่นเป็นเจ้า เป็นเจ้ามหาราชจาตุมเนี่ย เขาว่าภูมิแดนเมืองไกรราช พวกนักวิทยาศาสตร์บอกเขาเลอเส้น อยากก็ปรับสุเมนจาตุมตั้งอยู่บ้านนี่ละมาทำลิบโม ลิบโมมาลาเป็นเรื่องร่อง เพื่อนจังสี่พระกระปูได้ท้องสดใสสะอาด ทั้งไพรินนี่ก็พิวาทกราบไหว้ทันทีก็ว่าสวัสดีพระเจ้าถึงสุขบ้าน ท่านนั้นแล้วถ้ากะเว้าตอนหน้า ตอนหน้ารับไปทันที ต้องเลิกหัว เลิกหัวเด้อ เลิกหัวเจ้าเด้อ เด้อก็ป่านนี้มาอย่างนี้ล่ะ กันมาฮอด กันฟ้าจะสีแนวใดกันมากับไผสามคนสุดกลางถึงจังบ้าน เจ้าห่างจากแคว้นสวรรค์แม่นมาแบบคันใดก็ได้ตอบเป็นช่วง ทั้งไพรินนี่ก็ว่าหายห่วง หายห่วง หายหัวสุขหนูยังดี หนูนังสา จักที่อยู่กำเทพไทย ท่านเด้อพ่อ เด้อพ่อ ถ้าพระอินทร์สั่งให้มาส่งถึงภูมิมาเบิ่งกันจะถึงบ้านเมืองคุณพ่อโอ้ยนั่นแหละ นั่นแหละแล้วก็เลยบ่ต่อ บ่ต่อไปแม่มานำ ทั้งไพน้องนี่ก็ว่าหมอลำ หมอลำกับหมอแคนรับใจมา ตัดใจจะเป็นโลกดาแบบมาบ่าย บูชาพญาแผ่นแดนใหญ่ สาวนางน้องนี่ก็เลยได้เลย ได้เลยแต่บุญสร้างปางหลัง โอ้ยคุณพ่อ คุณพ่อ บ่ช่วยพ่อตั้งแต่ก่อน พ่อท่านยังบุญพลาเตเขา ท่านนั้นแล้วแต่ก็เลยได้เว้า ได้เว้าแต่ก่อนบุญพา เป็นน้ำบุญได้ละแม่ละพลา พลาสมภารสร้างน้อยพอนี่แล้วได้ต้มน้ำอ้อยอยู่สีเรียกเป็นท่านให้แก่ลูกและหลานเดินทางออกเขาทั้งสี่คนกันนั่นละเจ้าร่วมสั่งทำบุญก็ยังเป็นหลักกุศลนำมาแก่เขาไอ้ปีสองกินเหล้าก็สีลาซาเป็นยังองค์พญาของเมืองหกหูโอ้นั่นเด้อ นั่นเด้อเด็กว่าหาบ่แต่งงาน ก็ตรงให้อยู่ต้นภูมิชื่อละว่าเท้าจะตุ่มสมภารแก่กาว่าละเกิดกันลดลาเกิดรถล่างจะลุกขึ้นมาพอเสบียกเสนาบริวารมาแห่มาแห่ มาแห่สิพาเจ้าและเศรษฐีบ้าน นั่นแล้วจงให้มันจะเล่นตามีหยังกันแน่สันปีแรกไปแว่เท้าเวียดสุวรรณงำเด้อพ่องำดังอาจสัจจันมีแต่ของคักคักบริวารเป็นยักษ์เขาอยู่ดูแลจะไปทางเกียบุรพาเขตใต้นี่ เหลือหายละสำเร็จด้วยเงินงามเหลือหายสำเร็จด้วยเงินมีความสุขเจริญยิ่งเมืองหลวงอบุตราทั้งอยู่บอนเกี่ยวทานีทั้งทิศใจนั่นแหละก็มีวิรุปักเป็นเจ้าเขาเด้อพอ เด้อพอเขาบอนนักเขาเป็นใหญ่พาล่ามีทั้งแก้วบุกหาใส่งามตั้งอยู่ในตะวันออกนั่นแม่ละเมืองเผาผิวรุ่นมีแต่ก็งามสมบูรณ์สำเร็จด้วยแก้วไปหอดแล้วแล้วฟ้าเรื่องฝนไปแก่แต่เมืองคนปีดีปีแรงคือละบ่ดีตะแข้งปีท่วมกะลายคนรถเขาขั้นบ่ตาพญาแผ่นบ่ซอยตามาป่ามาปล่อยดินมันคือว่าภาษาส้นทั้งสองอดหลายให้แท้ยังแท้ บ่แก่บ่แก่สุขถอยเมืองคนสั่งมาป่าได้ละมันให้ฝน ให้ฝนแรงหลายอุบาทตกหน้าแผ่นเด้เด้ประกาศ ประกาศว่านั่นลืมคุณยังทำบุญบ่หาแทนเท่าตีแต่กองกินเหล้าเรียกตะผัดแต่เมียพญาแทนหลับบ่เห็นเอิ้นหาจักเทื่อโอ้ยนั่นนะ ห่วย ไม่ค่อยรับยากแท้ เอ้า คันกันไปฮอดพ่อพญาแถนแล้วเอาจอจอคือกับขี้ทูดคำกับปั้นตีกันลดเนาะมันยังได้จบไว้ คันไปเห็นเพิ่นแล้วเพิ่นเปิดบ้าบ้า คันแล้วเบิ่งซุมหมอลองหมอลำอยู่นี่ มันบ่คือเทวบุตรเทวดาซะแล้วเพิ่นว่า ก็เลยว่าแม่นอีหลีล่ะพ่อผู้ขาเป็นมนุษย์มนาเป็นหมอลองหมอลำ ซุ่มศิลปินของเฮามามื้อนี้มามากหน้าหลายตาเพิ่นก็เลยว่าให้เอาให้ลูกเป้าซอยรถข่อยก็สิตายเพราะข่อยคือกัน เพราะฉะนั้น คันหน้าพวกข้าขึ้นไปหอดแล้วเราเพิ่นว่าบ้าเหลียวเบิ่งสีสนา เหลียวเบิ่งสีสนา ของหลายคน สนาตาม เดโน มาคือคนเมืองลางมาแต่ใส่ละลูกลาโอจ่าว่าเว้ยพอฟัง ทั้งสมหมอลำก็เลยว่าแม่นี่ละพอ พวกผู้กาเป็นมนุษย์มาหน้าคันมาหอดเดียวก็สิบ่เว้าหลายใหญ่ห้างมาลองหมอลำมันหลายผู้หลายคนยังอีกหลายเติบอยู่ว่าสันต่อไปสิเฝ้าอวยเฝ้าลงเราแล้วเฝ้าลำมวนๆเนี่ยพอฟังใจลาเฝ้ามอบม่อนงามๆนี่เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงเวลามันเหลือปหลายปันใดมันหลายคนอยู่ลงสูงเนี่ยอาจารย์นี่ ก็เครียดพวกแห้งเลย ละน้ำใจตั้ง คือน้ำทิพย์จากฟ้า โรยลงมา ให้สม นางพงยิ้มพองใส โอ้ยเป็นน้ำกาบไว้ ขอเป็นทาสนอรับใจ เป็นน้องไม่ในวงการ ความสงสารจากแฟน ไปมองอีนางยังแฟน เอ ถ้ามีปีกสถิตเหมือนดังวิภพ บินไปนอบน้อมแนบปกโคศกและแฟนทุกคน หมอลำไพรินเสียงเสน่ห์นี้เป็นคนจนแฟนจะขอบคุณมากล้นแม้นไปทุกคนในความสงสาร ฝากมาเพียงเสียงลำกลอมแฝงขออยู่ภายในอ้อมแขนของแฟนทั่วกาลและนาน หมอลำไปรินเสียงเสน่ห์มาขอกลับลาแฟนจ้าโปรดจงสงสารให้อยู่วงการนานๆดอกเขา ดวงตาเท่า อาเขาไปคนนั่งตาละมาเขาหวาแผ่นทุกเหลือแสนจนอยากให้หาได้เที่ยวลำหักทุกกำไรเห็นมาเหมาะสมซอยชมรมซอยเชียร์ไว้ขอเพียงได้เสียงลำมากล่อมเสียงลำหนอบน้อมก็ให้ชื่นใจ น้ำตาไหลตื้นตันใจเหลือแสน จดหมายของแฟนเขียนส่งขอเพลงขึ้นมา ฟังเสียงเพลงทางวิทยุพร้อมกับน้ำตาขอบคุณ เป็นดาเก็บไม้จะมาขอความจริง ความเดียวในใจหมอลำนักจะไม่ลืมเลือน แม้นดังแล้วจะไม่แพ้เทือนกับแฟนที่เคยอุ้มชู น้ำใจแฟนๆขอยึดแน่นที่แฟนเอ็นดูขอบคุณจากคนเกินดูจะขอเชิดชูนำลา ใจ เอาหานี่ของไว้พอฟังมาเด็กตะละแม่เด็กขอนเด็กเด็กขอทีละแม่ก่อนต่อก่อนนางนอผู้เด้อนอมันเออกาเด้อขยับเป็นก็มาข้าวนี้ด่วนไปหมอลำนี่แม่คุณด่วนยายด่วนยายละเขาไก่บกก่อนสุดนักเด้อนักเด้อนักเด้อบ้านักเด้อละพระครูสุนทรสุนทรพ่อยอละคนพ่อคอยลำดับตัวไม่ละคุณผลบ่อยของพระไพรินสวกันโอ้นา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 ยังอ่อนกันประจำโอ้ยคนเดละพ่อคอยพ่อคอยวันนี้ให้ผู้ใดพ่อผู้เพิ่นได้ฟังไว้ฟังไว้เมื่อใดกันลองดูเสียงแห่เดนะนั่น ที่ทำให้ครูบอกให้ฟังลำเป็นหมอลำมาแล้วมาแล้วหลายปีเข้าพานขึ้นเวทีมานั้นก็กระทบจากการหันกาขาก่อนโรดนั่นนาผู้นั้นเด้อที่มักปาเกี่ยวเกี่ยวหมดเบ็ดเล็ดท่านมักจันเด้อละมันอาบ่บ่บ่เฮ็ดหากินฉันแน่คิดมักถามไม่อยากคุณมักแก่ มาแก่เดือนเลยพอได้จนโตตกลงว่าสิได้สู่ได้สู่บ่มีหูว่าดีลากะมะละกะบะละกะบะละกะมะเมื่อนี้ปะเมื่อนี้บ่ว่าที่มีคนผู้บังเอ้ยบ่มีจนได้ละแม่นปัญญาปัญญาบ่ได้จนลงห่างเป็นอาจารย์ท่านคนเลวคนละบัดนี้เลยถูกสั่งแดง เด้อ คนเอ้ยขึ้นชื่อว่าทำลับอยากให้เบียพันว่าพันว่าละมาเพิ่นบ่ตัวบ่ดีเหลือชั่วบ่แล้วตาจอดเห็นจากครูสุนทรสุนทรคือดังปันฟ้าปันดาราให้คุณรับรองตำหน่อสมองไว้ปัน เอาเด้อพอเก็บอุดรท่านขอนแก่นกะละสินทิ้งกว้างบักทิ้งกว้างนั่งได้เที่ยวไปร้อยเอ็ดคำท่านมูนั่น มูนั่นสิจะเขตสารคามอันเด้อพอประเทียงนั่งยศ นั่งยศกินได้ไปแล้วแถวอีสานพระยาคุณบินยอมบินยอละเขียนก่อนดอกจ้าไอ้ขายนานนานนาขายก่อนลำรับจ้างรับจ้างบ่มียันหมูใดทั้งภาคเหนือและภาคใต้ภาคใต้ทุกตัวหัวแห่งไอ้เดินเมียเถิงจนหมดจนหมดทิศเหนือหรือใต้ประเทศไทยไม่ได้ขึ้นจนเกียงจนเกียงเสียงดีเกินหมูอันนั้นเด้อก็สิมีคู่คุณ ก็มีหัว แต่พอจะมาท่าใบสูงนั่นแหละ ใจแข็งตามเหตุศักดิ์ศรีกะพอดีได้ละแม่ละพ่อแหง พ่อแหงจังมารับจ้างทำวิชา ความรู้ ความรู้ผู้จังบอกเกียงลำมันเด้อ เรียกน้ำหนักนี่แหละคุณยายน้อย ยายน้อยสูงคอยใจบาปตามมาลำเด้อละแม่ละรับจ้าง กับจากทะเลียนยังเป็นพุ่งแม่งติดพวงกันไปก่อน เพียงหน่อยที่บ่ไปพ่อกาว ลำไหนก็จะขึ้นลำหาว ลำแต่กามาหลวงปีชัยภูมิ อันนี้ก็สำนัก อย่าลง
มันบ่ตก
ขอเชิญบรรณา ขอเชิญบรรณา ตัวนี้จะพาเที่ยวแดนอีสาน จะพาเราไปเที่ยวงาน
นอนอยู่มันเปียกโพด
เที่ยวงาน
มันค่อยโพดแม่
ของดีค่ะ ฉันจะพาท่านไปเที่ยว ประตูแดนอีสาน ประตูแดนอีสาน เวลามีงานเที่ยวกันสุโข งานของแม่ย่าโม งานของแม่ย่าโม จังหวัดยโส เที่ยวกันเต็มที่ ทั้งมีของดีให้ จากนั้นเที่ยวเมืองแก่นคอน จากนั้นเที่ยวเมืองแก่นคอน เมืองแก่นนคร ดอกคูณเสียงแคน เชิญเถอะมวลมิตรทั่วแดน เชิญเถอะมวลมิตรทั่วแดน ดอกคูณเสียงแคน งานไหมผูกเสี่ยว ก็เชิญไปเที่ยวจัดงานทุกปี ของดีอยู่เมืองอุดร ของดีอยู่เมืองอุดร ต้องมาก่อนงานที่อุดรเจริญรุ่งเรือง อุดรเจริญรุ่งเรือง ระบือเรื่องของวัดเชียงใหม่ พวกเราชาวชัยภูมิ พวกเราชาวชัยภูมิ อยากขอเชิญชวนเที่ยวเมืองพ่อแล ประวัติศาสตร์มาตั้งแต่ ประวัติศาสตร์มีมาตั้งแต่เจ้าพ่อพญาแลพญาภักดีชุมพล พวกเราทุกคนกราบไหว้บูชา เชิญเที่ยวน้ำตกตาดตน เชิญเที่ยวน้ำตกตาดตน ทุ่งดอกกระเจียวป่าสวยงาม ทั้งวัดวาอาราม ทั้งวัดวาอาราม พระเกิดเวียดนาม วัดกลางกลางภู ขอเชิญไปดูของวัตถุโบราณ จัดงานและอยู่หนองปลาเฒ่า จัดงานอยู่หนองปลาเฒ่า บุญเดือนหกของเฮาขบวนเชิญแห่งเฮ มีตั้งแต่ประเพณีล้วนๆ ล้วนๆ ไปล้วนๆ ล้วนๆ เชิญชวนเจ้าไปเที่ยวกันนะ อยากหน้าเมตตาฉันแน่นะ อยากหน้าเมตตาฉันแน่ เชิญเที่ยวเมืองพ่อแล สนุกยิ่ง เอาผู้ใดสิรัก